สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้จะเป็นการเล่น Union Arena นะครับผม ระหว่างฝั่งซ้าย Sword Art Online ของใหม่ของแรงกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น Jujutsu Kaisen นะครับผม ตัวเจ้าสึคุนะนั่นเอง ฝั่งซ้ายเริ่มก่อนนะครับผม Turbo ลงมาเป็นเจ้า UGO นะฮะ แล้วบอกผ่าน turn เลยทีเดียว ตัวนี้ลงมาจะบวกพลัง1,000ก็ไม่มีเพื่อนให้บวกก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วฝั่งขวามิสเตอร์ตวยนะฮะ ลงเป็นพิโมนะฮะกับเจ้ายูจินะฮะ แล้วก็เทอร์โบเข้า turn มาฮะ ลงเป็นคนนี้นะฮะ เป็นเจ้าอาริส แล้วก็เป็นเจ้าเอลเดียนะครับผม แล้วก็บอกผ่าน turn กลับมาที่ turn ของมิสเตอร์ตวยฮะ ไปอย่างเร็วนะครับ คลิปนี้ลงเป็นเจ้ามากินะฮะ จั่ว2ทิ้ง1นะครับผม แล้วก็เลือกทิ้งเป็น special ไป ใบนั้นต้องสำคัญแน่นอน จากนั้นลงเป็นยูจิ 2G แล้วบอกผ่านนะฮะ หน้าโล่งนะครับแบบนี้เข้า turn ของเทอร์โบฮะ บิด1 Action Point ครับผมไปครับ เป็นอีเวนต์เปิด 5 หา character 2ใบนะ คิริโตะ อาริส แล้วก็ไข่คนนะ UGO ครับผม แล้วก็หยิบเป็น รู้สึกจะเป็นอาริส 2ใบนะฮะ แล้วก็ลงเป็นอาริส 2G นะครับ ตัวนี้ step แล้วก็เป็น final นะฮะ ตั้ง AP แล้วก็บิดอีกหนึ่งครับ น่าจะ rate แล้วครับผม ไปครับ UGO rate ฮะ Impact Cancel Impact แล้วก็เมื่อตายนะฮะ โยนพลัง 1,000 กับ Impact Cancel ให้กับ UGO กับคิริโตะกับอลิสนะฮะ แล้วก็ตีครับ ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็ผ่าน turn เข้า turn ของมิสเตอร์ตัวผลักมากิขึ้นมาบิด1 Action Point ฮะ ลงเป็นยูจินะครับผม เปิด 5 หานิ้วครับ จะได้ไหมนะฮะ รู้สึกจะยังไม่มีนิ้วเลยนะสำหรับฝั่งของมิสเตอร์ตวย แล้วไม่เจอนะฮะ บิดต่อครับผม2 AP ครับ 2 Action Point ลงเป็นสุคุนะนะฮะ 4-2 ครับ ตัวนี้ลงมาเป็นแบบ Active นะฮะ แล้วก็ตีครับผม ไปฮะ 4,000 ปล่อยฮะ แล้วก็เปิดมาเป็น special ยิงสุคุนะไปเลยครับผม โอ้โห ตัดตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ผ่าน turn นะฮะ ตอนนี้มีมากี่บนสนามใบเดียวผลักในส่วนของเจ้า ใครนะ ลืมชื่อตลอดเลย อลิสขึ้นมานะฮะ แล้วก็ใช้อีเวนต์อีกหนึ่งครั้งครับผม เปิด 5 หา 2 ฮะ ไปครับผม หยิบในส่วนของ UGO นะฮะ แล้วก็เอา UGO เหมือนกันขึ้นมือครับ ได้ 2 ใบ ไปกันต่อครับ จากนั้นอีก1 Action Point ลงเป็น UGO นะฮะ เปิด 4 นะครับ หาคิริโตะหรืออลิสนะฮะ แล้วก็ถ้าหยิบก็ต้องทิ้งมือ 1 ใบ แล้วก็หยิบเป็นคิริโตะ0นะครับผม นี้เอามาเติมบอร์ดนะฮะ ตรงนี้เล่นผิดนิดนึงนะครับ มันต้องทิ้งการ์ดบนมือด้วย1ใบถ้าเกิดว่าเลือกที่จะหยิบนะครับผม แล้วก็บิด1 Action Point ฮะ ใช้เป็น Final อีก1ครั้งฮะ แล้วก็บิด1 Action Point ลงเป็นอลิส แล้วก็น่าจะ raid แล้วนะฮะ ลงเป็นอลิสครับผม เหยียบเลยครับผม ตอนนี้บนบอร์ดมี UGO นะฮะ สามารถเหยียบได้ 3,000 ก็เหยียบมากิไปเลย ตีครับ ฮิตแรกเป็น trigger ครับ จั่ว1ฮะ เป็นนิ้วซึคุนะ ฮิต2ครับ อ้าว เป็นบวก 3,000 นะฮะ นานามิ ฮิต3ครับ ตอนนี้หน้าโล่งบวก 3,000 ไม่ช่วยนะฮะ แล้วก็เป็น special ครับผม เลือกยิงเป็นในส่วนของ UGO นะฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยต้องบอกว่าอลิสเนี่ยก็ไม่มีความสามารถอะไรแล้วนะฮะ เลือกยิงเป็น UGO ดีที่สุด แล้วก็ raid เป็นสุคุนะมานะสำหรับฝั่งของมิสเตอร์ตวยไล่ตามอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องดูว่าจะแก้สถานการณ์อย่างไรต้องยิงในส่วนของอลิสไปให้ได้นะ ไม่งั้นบอร์ดจะ ตามหน่อยๆ แล้วก็ tap ใช้นิ้วนะครับผม เอาละฮะ เป็นการกินนิ้วนะฮะ ได้จั่วหนึ่ง แล้วเติมนิ้วลงไปในหลุมเป็น2นิ้วแล้วนะฮะ แล้วก็จากนั้นบิดต่อไม่รอแล้วนะ ลงเป็นชวบสารนะครับผม ศาลเจ้านะฮะ อย่างนี้ สุคุนะจะติด double แล้วนะฮะ แต่ยังไม่มี snipe นะครับผม อ้าว แล้วลงมาเป็น สุคุนะอีก1ใบ เอาละฮะ จั่ว2ทิ้ง1ฮะ ทิ้งเป็นโนบาระไปแล้วก็บิดสารครับ ให้กับสุคุนะ แล้วก็ตีไปครับ มี double แล้วก็มี ไม่ใช่ double นะฮะ เป็น2 damage แล้วก็ Impact แล้วเลือกที่จะบล็อกนะฮะ แล้วก็โดน1 Impact ครับผม ไม่อยากโดน2เลือดนะฮะ แล้วได้เป็นอลิสครับผม raid ไม่ได้จี้ไม่พอครับ แล้วก็อีก1ฮิตจากซึคุนะครับผม อันนี้ Impact นะครับ ยังไงก็ต้องปล่อย เลือกเป็นใบบน โดนเป็น special ครับผม โอ้โห โดนไป2 special นะฮะ ยิงได้2ซึคุนะเลย โอ้โห อย่างนี้ บอร์ด ตามสุดๆนะครับสำหรับฝั่งของมิสเตอร์ตวย เพราะว่าแบบนี้จะโดนดันตีได้นะฮะ แล้วก็บิดไล่เป็นคิริโตะครับผม จากนั้น raid ในส่วนของน่าจะเป็นอลิสนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ raid เป็น UGO ครับ จริงๆดันตีก็ได้นะครับ แต่อยาก raid ขึ้นไปนะครับผม แล้ว UGO ตีครับ ได้เป็นในส่วนของนิ้วครับ จั่วฮะ จากนั้นตีอีก1ฮิตฮะ แล้วก็บล็อกตายไปแล้วฮิตสุดท้ายครับผมอลิสเป็น trigger board นะครับผม ก็จบเกมเป็นชัยชนะของฝั่งซ้ายเทอร์โบนั่นเอง วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ